สบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักและฮักแพงทุกคนเด้อมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องบ่าวจินนะสาวนุกเนาะ เพราะว่าเป็นช่องเปิดใหม่ หากระตั้ง ช่องใหม่ได้ สองสาม วัน จังไดก็ฝาก พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคน กดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้เด้อ พี่น้องเด้อเพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจ มี แรงสู้ต่อไปทำคลิปให้ พี่น้องได้เบิ่ง ต่อไปเนาะ วันนี้ บ่าว จินนะสิลงไป เก็บผักพี่น้อง ลงมาหาเก็บผัก สะเม็กมา ไว้กินเนาะพี่น้องเนาะอยู่อยู่ปลาย ป่าอยู่ว่างนี่แหละพี่น้องเลย ถ้าเบา กินนะเบา ทางว่าคาก็ ขอขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายเด้อ เอาพี่น้องมานี่ ไปดูกันเลยพี่น้อง ว่าสิมีผักบ่นะ ไปดูกันเลย ตอนนี้ถือเสียมไปนำพี่น้อง บางทีเห็นหู ควายจิโร่ พอได้ขุด ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ หกโมงปลายเนาะ ของช่วงเช้า ตอนนี้ก็เป็น บรรยากาศยามเช้าๆเด้อ พี่น้องเด้อ แถวเซโน บ้านป้า ถ้าว่าเอาจินนะ ว่าผิดประการใดก็ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายเด้อ จังใดก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคน เพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ช่องบ่าว จินนะสาวนุกเนาะ หากก็มาเฮ็ดช่องใหม่ นี่เป็น บรรยากาศยามเช้าๆ ที่ เซโน ความตั้งใจของบ่าวจินนะก็ คือว่าจะเฮ็ดสองซ่องนั่นล่ะพี่น้อง ซ่องบ่าวจินนะสาวนก แล้วก็อีกซ่องบ่าวจินนะ พี่น้อง เพราะว่า เฮ็ดคนละซ่องกันเนาะ ต้องรอให้บ่าวจินนะ กับ สนุกไปทำงานที่ไทยก่อน พี่น้อง หา หาเงินได้ พอซื้อ โทรศัพท์แล้วก็ซื้อเอาโทรศัพท์ใหม่ แล้วก็ตั้งช่องใหม่ขึ้นมา เพื่อจะได้ทำช่องคนละเครื่องกัน ตอนนี้ยังรอเจโทรมาอยู่ เพิ่นยังบ่ได้เปิดห้าน พี่น้องเพิ่นกำลังหา หาซื้อ เอาเครื่องของเข้าร้านอยู่ เพิ่นบอกว่า ประมาณเดือนสิบเอ็ด ร้านจะค่อยเปิด หลังจากที่เพิ่น เปิดร้านแล้วก็บ่าว จินนะสาวนุกก็ข้ามไป ทำงานต่อพี่น้อง ทำงานไปน้ำถ่ายคลิปไปน้ำ ขอให้ขอให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ อ้าววันนี้บ่าวจินนะก็ลงมาฮอด ฮอด ป่า ป่าผัก สะเม็กกันนะพี่น้องเด้อ ไปดูกันเลยว่าจะมีผักบ่พี่น้องเอาดูกันเลย แถวนี้ก็จะเป็นป่าผักสะเม็กพี่น้อง บ่าว จินนะบ่ฮู้ว่า สิมีผักบ่ ลงมาเบิ่ง ผักสะเม็กกินกับ ก้อยกับลาบก็แซ่บพี่น้อง กับร้อยกับกับก้อยกับลาบกับป่น หาหาเบิ่งควาย อีโลนำ โอ้มีแต่ยังบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ ยังแก่อยู่พี่น้อง อันนี้คือป่าผักสะเม็กพี่น้องเอ้ยแก่ไปแล้ว พี่น้อง มีใบอ่อนเลย มีแต่ใบแก่ๆ อันนี้คือ อันนี้คือ ต้นผักสะเม็ก ตัวนี้ก็แม่พี่น้อง มี มีต้นผักสะเม็กอยู่สองต้น แต่ว่า เพิ่นแก่ไปเลยพี่น้องนะ หาก็มียอดเดียว หาเห็นยอดเดียวบ่เอาซะพี่น้องเอ้ยมันน้อย เห็นเดี๋ยวหลายๆยอดก่อนจึงมาเอาก็ได้ ไม่มีตัวอ่อนเลย สงสัยยังหมด ยังมันยาม แต่พี่น้องเด้อ ปลาปลาผักสะเม็ก ลงมาหาผัก สะเม็กบ่มีผักสะเม็กซ้ำ เพราะว่าผัก สะเม็กแก่ไปแล้วพี่น้องแต่ว่า ยังบ่แม่นยามเพิ่นป่งประจัก ก็เบา จินะก็ลงมามาเบิ่งเบิ่งหน่อยเนาะ บางทีมีก็ได้พี่น้องคัน บ่มีแล้วก็ย่างขึ้นมาเป้าเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เบ้า จินะได้มาเห็นหางมดแดง หางมดแดงพี่น้องเสียวมาใส่ต้มใส่ แกงพี่น้องเห็นแล้วนี่ พี่น้องหางมดแดง หางมดแดงพี่น้อง เบิ่งคือสินักขนาดพี่น้องเอ้ย ยอมก่อนคันนัก คันนัก แสดงว่า มีไข่โอ้ สงสัยมีไข่พี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้เบา จิตนาก็ได้ธง ธงมดแดงแล้วพี่น้อง เอาเมื่อไว้ใส่ต้มใส่แกงนะพี่น้องเด้อ มันจะมีไข่เข้าไปอยู่พี่น้องเลย เอาถุงยัดเอาเลย ผักสะเม็กหาก็หาก็หาก็ออกดอกกำลังป่ง พี่น้องเบา จิตนะก็จังบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ รอให้รอให้เพิ่นใหญ่ก่อน ให้ใบใหญ่คนนี้ค่อย มาเอาเด้อ มาเฮานี่ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เบา จินนะก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะพี่น้องเด้อไปพบพ้อกันกับ คลิปหน้าของเบา จินนะสาวนุก พี่น้อง มาเฮานี่ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาพัก มาเอาผัก สเม็กก็ยังบ่โป่งพี่น้อง หากระโป่งออกดอก ออกดอกกำลังจูบพี่น้องออก ใบกำลังน้อยนะแต่ว่า ยังพอละใหญ่ บ่าว จินะก็เลยบ่เอา ก็เลยเห็นหางมดแดง หางหนึ่งพี่น้องก็เลยเอาเมื่อ ไว้ใส่ต้มใส่แกงพี่น้องเอาสำหรับพี่นี้ลาก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย